อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อนางสาวฮากิมาอาลีชั้นมัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับยี่สิบสามเลขที่สองค่ะทำหน้าที่คิดบทแล้วก็ตัดต่อวิดีโอค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อมานานุดา ชั้นเลขที่ สิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม รับบทเป็นเอ่อทำตกแต่งตกแต่งโลโก้ค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นางสาวปุญญพรจันเชื้อเลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ รับบทเป็นนักแสดงค่ะ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพดิฉันชื่อนางสาวฮาริซาลีโดค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับยี่สิบสามค่ะ เลขที่ สิบสี่ ค่ะ รับหน้าที่เป็นทำโลโก้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อนางสาวฟาดลีนาเตระเลขที่ ยี่สิบ ค่ะเอ่อรับบทเป็นนักแสดงค่ะ
อ้าวฟ้า
จ้า
เย็นนี้ว่างไหม
ว่างมีอะไรเปล่า
จะชวนไปวิ่งอ่ะไปไหม
ไปไป
โอเค งั้นเจอกันเย็นนี้นะ
โอเคจ้า
บ๊ายบาย
อยู่นี่ ไม่วิ่งนานละ เราไปวอร์มกันก่อนไหม
ดีเลย
โอเค
I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face there's flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. And I feel something so wrong, doing the right thing. I could not, could not, could not. Everything that kills me makes me feel alive. Lately I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby.
เธอฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ
หลังนี้เลย
อะไรอ่ะ
Aqua Fresh
ขอลองหน่อยดิ
เอาเลย
อืม สดชื่น
หายเหนื่อยยัง
หายละ
Aqua Fresh เย็นสดชื่นมีสองรสชาติ รสมิ้นท์ fresh เย็นสดชื่น รสเลมอนเปรี้ยวจี๊ดซีดได้ใจ ต้องนี่เลย Aqua Fresh เหนื่อยยัง
หายละ
โอเค งั้นวิ่งกันต่อ
ไปเลย
โฆษณาเหรอ
Know it's been a long, long time since you let one in, 'cause they let you down. I know it's been a long, long time since you let one in, 'cause they let you down, yeah, they let you. It's been a long, long time since
ใดๆก็มีเด็กมาเข้ากล้องด้วยนะคะ
you left him.
วิ่งเร็ววิ่ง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 เร็ววิ่ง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 
The vibe is right, if the time is
มีเด็กมาด้วยนะคะเข้ากล้องชื่ออะไรชื่ออะไร
the
ชื่ออะไรคะ
right, you should
ชื่อชารีฟเหรอจริงเหรอ
you should
ชื่ออะไรคะอุ้ยอามีนด้วยสลามสลาม
If you ready, if you
Hi, say hi เร็ว say hi.
If you
Bye bye.
yeah, yeah, if you ready.
น่ารักมากเลยอ่ะ